สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันพฤหัสบดีที่ห้าเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ชื่อว่าของมันต้องมีสามัญสำนึกให้เช่าหมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่า แถลงการของพรรคก้าวไกล เรื่องการขับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่ง แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเพื่อให้พ้นเงื่อนไขตามบทบัญญัติมาตราหนึ่งร้อยหกของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งบัญญัติเอาไว้ ว่าหลังจากมีรัฐบาลแล้ว พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นพรรคที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดและสมาชิกนั้น มิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่งตั้งขึ้นเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร เก้าอี้ที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นหัวหน้าในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเปรียบไปก็เหมือนกับนายกรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีเงานั่นแหละครับ บริบทดังกล่าวเนี่ยกลายเป็น Talk of the Town เกี่ยวกับพฤติกรรมแห่งเลสไนที่เป็นเสมือนกับนิติกรรมอำพรางเพื่อสมกันในผลประโยชน์ของพรรคก้าวไกล คือสมาชิกพรรค จะได้เก้าอี้ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรตามมาตราหนึ่งร้อยหกของรัฐธรรมนูญโดยที่ปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยยังคงเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งต่อไปแต่ไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นตามนิตินัย คณะก้าวไกลการละครเนี่ยนะครับ ก็เลยเขียนบทประพันธ์ มีการไปสร้างนิติกรรมอำพรางเพื่อหลีกเลี่ยงเงื่อนไขการเข้าสู่ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านของชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ด้วยแถลงการอัปยศที่ว่านี้ บอกก่อนเลยนะครับเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพฤติกรรมซ้ำซากของนักเลือกตั้งและก็กลุ่มการเมืองชังชาติเหล่านี้แหละครับ แต่ต้องขอประณามนักการเมืองที่กระสันหาอำนาจและตำแหน่งอย่างไร้ซึ่งจริยธรรมไร้ซึ่งคุณธรรมของนักการเมือง จริยธรรม ที่หมายความถึงหลักแห่งความประพฤติที่ดีงามทั้งกายวาจาที่เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนของศาสนา และยังรวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ยอมรับกันว่าดีงามของสังคมโดยรวมเพื่อให้ตนเองและสังคมรอบข้างมีความสุขสันติสุขก่อให้เกิดความรักความสามัคคี คำว่าคุณธรรม หมายความถึงพฤติกรรมที่แสดงถึงมาตรฐานทางศีลธรรม และเป็นรูปแบบของความคิดและการกระทำบนพื้นฐานของมาตรฐานทางศีลธรรมและแก่นของค่านิยมภายในที่เป็นหลักของความเชื่อความคิดความเห็นของคนคนนั้นความซื่อสัตย์ต่อตนเองในแง่ของค่านิยม คือคุณธรรมที่เชื่อมค่านิยมของคนคนนั้นให้เข้ากับความเชื่อความคิดความเห็นและการกระทำที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เพราะว่าอยากจะให้คนอย่างปฏิพัฒน์สันติพาดา และก็สมาชิกพรรคก้าวไกลทั้งหลายเนี่ยไปศึกษานะครับศึกษาพฤติกรรมและก็แนวความคิดของเด็กหญิงยานัชราแซ่ปังอายุเก้าขวบซึ่งเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมกับคุณแม่คือคุณปิยรัตน์คุณแม่พบกระเป๋าสตางค์ตกอยู่บนพื้นถนน ภายในเดบรรจุธนบัตรจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ก็นำกระเป๋าตังค์ที่ว่านี้เนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อสืบหาเจ้าของกระเป๋าสตางค์คนดังกล่าว กระทั่งเจ้าของกระเป๋าสตางค์ใบดังกล่าวเนี่ยได้กระเป๋าสตางค์คืนไปพร้อมกับเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครบถ้วน ที่เรานำเรื่องนี้มาเผยแพร่เนี่ยเพื่อให้เห็นว่าการอบรมสั่งสอนที่ดีของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์ ย่อมได้ผลลัพธ์อย่างที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงยานัชราแซ่ปังคนนี้แหละครับอายุแค่เก้าขวบเองนะครับแต่เปี่ยมล้นด้วยสามัญสำนึกคุณธรรมจริยธรรมความผิดชอบชั่วดีเป็นที่ประจักษ์ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจิตสำนึกอารยะก็ได้นะครับ เพื่อบางทีเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้อาจจะไปบังเกิดสำเนียกกับปฏิพัฒน์สันติพาดา และก็สมาชิกพรรคก้าวไกล ให้รู้ให้มีคุณธรรมจริยธรรมมีสามัญสำนึกที่ดีเป็นแบบอย่างต่อสังคมและเยาวชนไทยบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจิตสำนึกแบบผู้ครอบครองก็ดี หรือว่าสามัญสำนึกของความเป็นทาสก็ดีที่ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยที่จะเกิดขึ้นทั้งกับเดรัจฉาน แล้วก็มนุษย์บนโลกใบนี้นะครับ